สาม สี่ นี่เป็นเก้าสิบเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ ก็เหมือนเรายิงเก้าเอาใช้แรงลมอ่ะเหมือนเราใช้แรงลมเพื่อผลักกระสุนไปนะครับเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่าเนาะกับเกม New Mini Battle นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทบทวนมุมเก้าสิบกันหน่อยนะครับนะเพราะว่ามือใหม่เนี่ยติดตามเยอะนะครับ สำหรับคนที่ยิงไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเล่นในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สอนไปด้วยเนาะ โอเคนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาสอนกันในด่านกอบลินนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปเล่นนะฮะ อย่าลืมนะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้น playlist ให้ก่อนนะครับเนี่ยมันจะเป็น วิดีโอที่ผมได้ลงสอนไปแล้วนะครับจะมีมุมเก้าสิบอะไรก็มีต่างๆนานาลงด่านนะครับจัดทีมเดินทางไกลเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็จะแยกไว้เป็นระบบระบบให้เนาะสำหรับคนที่มาติดตามใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นคลิปเก่าๆนะฮะซึ่งสามารถไปเลือกดูได้นะครับผมแล้วก็ เพจนะครับ New Mini Battle สามารถไปพูดคุยหรือโพสต์นะครับ เกี่ยวกับเกมนะครับผมนะไปคุยกับเพื่อนๆสาวก็เยอะหนุ่มก็เพียบนะครับโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นในด่านธรรมดานะครับกอบลินผมจะสอนก่อนนะก่อนที่จะลงสนามจริงนะครับ ก็จะเอาแบบว่าสอนให้เข้าใจนิดหน่อยนะครับก็ไม่ยากนะผมว่า ได้นะครับตรงนี้มันจะเป็นเป้านิ่งหน่อยนะถ้าเล่นอ่าจะลั่นลิ้นทำไมเนี่ยถ้าเล่นถ้าเล่นกับศัตรูเนี่ยมันจะไม่นิ่งแบบนี้นะอ้าวเดี๋ยวต้องกดออกใหม่นะครับเพราะว่าเราได้อยู่ข้างล่างมันยิงไม่ได้นะ ได้อยู่มั้งติดหรือเปล่านะครับน่าจะติดอยู่นะ ติดอยู่นะฮะติดอยู่เพราะว่าเราอยู่ข้างล่างนะฮะติดติดกำแพงไอ้ที่อยู่ข้างบนนะ มันต้องสอนสอนให้ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าองศาเนี่ย ให้มันทำให้มันตรงกับศัตรูนะครับ ได้อยู่ข้างล่างอีกไหมอืมโอเคอยู่ข้างบนแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับในการยิงมุมเก้าสิบเนี่ยมันดียังไงเนาะก็คือว่าเดี๋ยวอธิบายเยอะๆไปเลยนะอ่ะ ดียังไงก็คือยิงข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับแล้วก็ ในการวอลกิลก็อาจจะต้องใช้นะเจอด่านที่มันยากๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมยิงมุมเก้าสิบก็มีนะครับอย่างเช่นงานรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เวลาเรายิงมุมเก้าสิบเนี่ยโดนหัว บอสหรือว่าศัตรูเนี่ยก็โอกาสติดคิเยอะนะครับนะแล้วก็แรงนะครับผมอ่าโอเคเนาะ ตรงนี้นะครับเราจะต้องตั้งมุมองศาไว้ที่เก้าสิบนะ เสร็จแล้วนะครับ ตารางด้านบนขวามือนะครับมันจะบอกว่าศัตรูเนี่ยห่างจากเรากี่ขีดนะครับ เห็นไหมครับว่ามันห่างจากเราสี่ขีดนับจากข้างหน้าไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับไม่ไม่ใช่ว่านับจากเลขศูนย์นะ แล้วก็จุดสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของเราจุดสีแดงเนี่ยก็จะคือศัตรูนะครับทีนี้นะครับเราก็ตั้งองศาไว้เก้าสิบเนาะ เราก็ลดองศาลงสี่นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับ อ่าคือว่าตั้งองศาไว้เก้าสิบเสร็จแล้วก็นับขีดนะครับว่าศัตรูเนี่ยห่างจากเรากี่ขีดเสร็จแล้วก็เอาองศาเนี่ยมาลบกับศัตรูเนาะ นะครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเก้าสิบลบไปสี่ก็เหลือแปดสิบหกไม่งงนะ อ่าทีนี้นะครับเราก็จะต้องเอาองศาเนี่ยไปลบกับลมอีกทีหนึ่งลมจะอยู่ระหว่างเรากับศัตรูเห็นไหมครับข้างบนนะตอนนี้ลมมาหาเราสี่เห็นไหมครับ สี่จุดห้า เลยนะเราก็ต้องกดองศาไปสี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยไอ้จุดห้าเนี่ยเราจะไม่จะไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าผมต้องใช้นะปุ๊บแล้วก็ยิงเก้าสิบห้านะครับ ตรงนี้มันค่อนข้างยากหน่อยนะลมจะอธิบายมันมันก็คงยากอะ ตรงเนี้ยผมกดองศาให้เป็นห้าเลยแล้วผมก็มายิงเก้าสิบห้าอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เนี่ยครับให้มันให้มันตรงนะครับแต่ยิงเลยไปหน่อยยิงไปเก้าสิบหกนะครับ เพื่อให้มันตรงนะ อ่าทีนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าเนี่ยองศาตั้งให้ตรงกับศัตรูนะครับแล้วก็ อ่าเอา เอาองศาเนี่ยลบกับลมอีกทีหนึ่งเนาะเรื่องแรงยิงเนี่ยลองไปเดาเอาเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอาแรงยิงเนี่ยมามาลบกับเศษลมอีกทีหนึ่งอะเออมันจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่าตอนนี้นะครับก๊อบลินอยู่ที่สี่ขีดตั้งองศาไว้แปดสิบหกลมไปทางศัตรูนะครับยกองศาขึ้นนะ อ่านี้เอาเอาอธิบายก่อนว่า ถ้าลมมาทางเรานะครับให้ดึงให้ดึงองศาลงเข้าใจไหมให้กดองศาลงนะครับให้กดลงนะลูกศรลงนะครับ ถ้าลม เอ้ยเออใช่แล้วถ้าลมไปทางศัตรูให้ดึงองศาขึ้นกดขึ้นนะครับเข้าใจไหม อย่างเงี้ย องศามาทางเราเออไม่ใช่ลมมาทางเรานะครับเราก็กดองศาลงนะครับตามลมนะอันนี้สาม สามจุดหกให้นับเป็นสี่ไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ยิงไปเลยนะครับจะยิงเก้าสิบหก เก้าสิบห้าก็ได้หรือหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าผมจะเอาแรงยิงของผมที่ผมชำนาญนะครับที่ผมได้ ได้เดาไว้แล้วอะนะครับนะ เนี่ยนะครับมันก็จะเป๊ะพอดีเห็นไหม มันต้องเอาแรงยิงไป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 ลบกับเศษลมด้วยอ่ะไม่งั้นมันจะ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยตรงนะฮะก็ลองไปฝึกกันดูนะฮะจะรู้นะครับว่ายิงตรงไม่ตรงนะแต่ขอให้ตั้งองศาเนี่ยให้ตรงกับศัตรูแล้วก็ลบลมให้ถูกนะครับส่วนใหญ่จะลืมกันนะ พอยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรีบตั้งกลับมาตั้งองศากลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมันจะลืมนะแล้วองศามันจะเพี้ยนนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ตั้งไว้แปดสิบหกดึงองศาขึ้นสี่ ยิงก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่นี่เป็นเก้าสิบเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ ก็เหมือนเรายิงเก้าเอาใช้แรงลมอ่ะเหมือนเราใช้แรงลมเพื่อผลักกระสุนไปนะครับเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะง่ายๆเลยนะ แต่ว่าถ้าไปเล่นกับคู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะไม่ยืนนิ่งอย่างนี้นะครับเขาจะยิงเราเสียศูนย์นะ คนที่ อ่าฝึกเป็นพื้นฐานใหม่ๆเนี่ยก็จะต้องมาตั้งมุมเก้าสิบแบบนี้เพื่อที่จะต้องนับลงไปว่าศัตรูห่างจากเรากี่ขีดอ่ะสี่ขีดอ่ะหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยมันช้านะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาชำนาญอ่ะสมมุติว่าผมชำนาญอ่ะเดี๋ยวผมจะกดพาร์ทก่อนนะ ตอนนี้ผมเข้าเกมมาปุ๊บอ่ะผมรู้แล้วว่าศัตรูอยู่ที่สี่ขีดห่างจากผมสี่ขีด เดี๋ยวผมจะต้องเดินละตั้งนะครับ ทีนี้เราก็ รู้แล้วนะเตรียมใจไว้เลยนะครับทำไวๆนะทำไวๆอันนี้คือแบบ เล่นเหมือนกับคนชำนาญนะปึ๊บเอาแล้วเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนั้นเดินหน่อยดิมาดิเท่าไหร่แปดสิบหกใช่ไหมปุ๊บลบลงอีกสองยิงเลยเนี่ยเห็นไหมครับมันจะทันเวลานะ ถ้าคนฝึกใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ทันนะฮะ เอายิงแรงว่ะชิบหายแล้ว <laughs> อาจจะไม่เลยนะครับอาจจะได้อยู่แน่เป็นไงนะครับ ถ้าเราชำนาญแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปตั้งเก้าสิบนะเออต้องย้ำนะครับว่าถ้าชำนาญแล้วไม่จำเป็นต้องตั้งเก้าสิบ ให้ดูแล้วรู้เลยว่าศัตรูเนี่ยห่างจากเรากี่ขีดขีดเนี่ยมันจะถึงอยู่ที่เลขสิบนะครับ นับไปดิดูดิดูบนตารางนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นนะรับรองว่ากดจอใหญ่หน่อยแล้วก็เปิดความชัดของคลิปหน่อยนะฮะ เนี่ยขีดด้านบนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบก็คือสิบขีดที่อยู่บนตารางนะเอ้ยบนบนตารางอ่ะมันจะบอกเลยว่าเลขสิบเห็นไหมครับนั่นแหละสิบขีดถ้าเป็นองศาของเราลบไปสิบขีดก็จะเหลือแปดสิบ แปดสิบองศานะเนี่ย ดึงขึ้นมาก็เนี่ยแปดสิบห้าองศาก็ไอ้เลขห้านี่จะอยู่ที่แท่งยาวๆนะแต่มันแต่มันไม่มีเลขห้านะครับ มันจะเป็นที่แท่งยาวๆเนี่ยถ้าถ้าขึ้นมาปุ๊บ เป็นสี่ สี่ก็คือสี่ขีดที่ศัตรูอยู่เห็นไหมครับ เออนะเดี๋ยวจะเริ่มงงกันแล้วแหละเนี่ยตอนนี้ลมไปทางศัตรูนะครับเราต้องดึงองศาขึ้นนะ ดึงขึ้นมาสี่เลยแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับยิงเก้าสิบห้าอ่ะ ทำไมถึงต้องยิงเอ้ยต้องยิงสักหนึ่งร้อยสี่เพราะว่า เพราะว่าเราเอา สามจุดหก ที่มันไปหาศัตรูเนี่ยกลับมาเป็นองศาทีนี้มันอาจจะไม่ค่อยถึงเนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยถึงนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องยิงหนึ่งร้อยนะครับเพื่อที่จะให้มันถึงนะครับก็คืออันนี้แหละก็คือการเดาแรงยิงกับเศษลมนะครับซึ่งถ้าใครที่เดาเก่งๆเนี่ยก็จะยิงแม่นมากเลยนะครับหรือว่าไม่อยากจะเดามันก็ต้องจะมีการ ยิงตามเศษลมอยู่นะ อ่าอันนี้นะครับลมมาเป็นอย่างนี้คือยิงแต่ละตาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับลมมันจะมาไม่เหมือนกันอ่ะมันพูดยากนะ อันนี้เราจะไม่ทำอะไรก็ได้นะดูนะ ศูนย์จุดแปด อย่างนี้เราจะยิงเก้าสิบห้าก็พอนะครับเพื่อให้ เนี่ยลมนะครับมันพาลูกกระสุนของเราไปเองอาจจะเลยนิดนึงนะครับเพราะว่าไปยิงเก้าสิบห้า เนี่ย ความจริงต้องยิงสักเก้าสิบสี่นะฮะ เข้าใจไหมเก้าสิบสี่ก็นับตั้งแต่แรงยิงเนี่ยนับตั้งแต่เก้าสิบไปนะครับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม สี่นะครับถ้าแรงยิงเก้าสิบห้าก็ต้องนับจากขีดขีดที่เก้าสิบห้าเห็นไหมเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยนะครับ งงไหมอย่างงงนะครับ <laughs> อ่ะเนี่ยศัตรูอยู่ที่อ่ะนี่นะ ลบกับลมนะครับสี่เนาะลมมาทางเราสามเราต้องดึงองศาลงนะหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้คือ เฮ้ยสี่ดินี่ สามจุดเจ็ด ให้นับเป็นสี่เลยก็ได้นะครับเสร็จแล้ว เราเอาองศาเนี่ยกดลมไปเยอะเกินนะครับอาจจะทำให้เลยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ห้ามยิงแรงนะครับ เพราะว่าเราเอาลมเนี่ยมาลบกับองศานะครับองศาของเราเนี่ยกดลมลงไปเยอะนะครับเห็นไหมถ้าองศาของเรากดลมไม่ถึงก็อาจจะยิงไม่ถึงอย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของศัตรูเนี่ยอยู่ระหว่างขีดนะครับ คือยังไงนะครับอยู่ระหว่างขีดก็คือสมมุติว่าตอนเนี้ยกอบลินมันอยู่ที่สี่ใช่ไหม ถ้ามันอยู่ระหว่างสามกับสี่ก็ให้เอาสี่เป็นตัวตั้งเข้าใจไหมครับ ถ้าศัตรูมันอยู่ที่สี่อ่ะ ก็ต้องเอาเออถ้าศัตรูมันอยู่ระหว่างสามกับสี่เนาะก็ต้องเอาสี่เป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ยิงอันนี้คือตอนนี้มันยังไม่ไม่มีไงเดี๋ยวต้องไปลงพื้นที่จริงให้ดูนะฮะสักนิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะยิงกอบลินให้ตายเลยตอนนี้ เนี่ยตั้งองศาให้ตรงแค่นี้นะครับ อาจจะงงๆหน่อยนะเออก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเนี่ยแค่ตั้งองศาให้ตรงกับศัตรูนะครับดูตารางว่าเขาห่างจากเรากี่ขีดเสร็จแล้วก็เอาองศามาลบกับลมเนี่ยลมไปทางศัตรูเนี่ยให้ดึงองศาขึ้นลมมาทางเราให้ดึงองศาลงเนี่ยดึงขึ้นหนึ่งปุ๊บก็เป็นแปดสิบเจ็ดนะฮะเสร็จแล้ว ศูนย์จุดสาม เนี่ยมันจะเป็นแรงเป็นแรงผลักไปได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องยิงแรงมากยิงแค่เก้าสิบห้าก็ได้นะ เอาไปยิงเก้าสิบสี่ ก็ได้จะได้อยู่นะฮะก็คือมันก็ไม่ไม่ต่างกันมากมายนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ มันก็ง่ายๆนะถ้าถ้าเรารู้มือแล้วเราจะรู้เลยนะครับว่าควรจะยิงยังไงนะฮะอืม อืมมันจบเตะเตะหนึ่งไปก็ไม่ได้คะแนนเว้ยไปดีกว่า ไปลงสนามจริงนะครับจะดูดิว่าจะเจอใครบ้างจะสู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ในตัวเล็กนะครับ กำลังปั้นกำลังปั้น เอาบินไปด้วยดีกว่าไหม ไปนะครับลงสนามจริงสักที จะได้รู้สักทีเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะว่าศัตรูอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วผมจะต้องทำยังไงยังไงยังไงนะครับอืมจะต้องตายจนตายตายตายแบบไหนนะ <laughs> ตายยังเขียดนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนเถอะว่าจะได้ด่านอะไรเนี่ยนะฮะจะได้เล่นยิงมุมเก้าสิบหรือเปล่า เออ โอ้โหแล้วมันจะยิงมุมเก้าสิบยังไงมาเนี่ย ยิงได้นะ แต่ต้องกลับหลังยิงอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกัน โอ้มันไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกนะครับมันมีมันกันหัวมันไว้หมดเลยโอ้โหด่านนี้เป็นด่านที่กันมุมเก้าสิบได้ดีมากๆเลยอย่างเชี่ยนะครับผม โอ้ถ้ามาสามคนจะทำไงวะเนี่ย แม่งจะยิงใครก่อนวะคนหนึ่งอยู่ล่างคนหนึ่งอยู่กลางคนหนึ่งอยู่ข้างบนนี่ครับ ยอมแพ้บอทดีกว่าว่ะ คุณผู้ชมครับ ไปต้องขออภัยที่พูดไม่สุภาพด้วยนะฮะ ยิงมุมเก้าสิบไปก็ไม่โดนหัวมันนะครับโอ้โหแล้วดูกว่าจะตกตายเย็ดเค อย่างกับคนโดดร่มเย็ดเคถ้าโดดจากข้างบนลงมานี่แบบอย่างนานเลยนะ <laughs> เออว่ะโอ้โหมันต้องเอาออกแล้ว จี เอ็ม มันไม่สนุกด่านเนี้ยเนาะ แต่ก็เป็นด่านที่กันมุมเก้าสิบได้ดีนะ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอในหนึ่งหนึ่งนะครับ ปกติมันอยู่ในหนึ่งหนึ่งป่ะหรือว่าสามสามใครที่เจอนี่หัวร้อนน่าดูนะครับคือเล่นกันนานมากอะเอาจริง <laughs> จะลงสนามจริงสักหน่อยนะครับจะได้รู้นะฮะว่าเราจะมีเทคนิคในการยิงเพราะผมไม่ได้ลงคลิปเรื่องการเล่นเลยนะตัวส่วนใหญ่ก็เริ่มทำแล้วนะครับจะทีมในทางไกลอะไรกันบ้างนะฮะอ่าตัวนี้เราเจอบอทนะครับโอเค ตอนนี้ศัตรูอยู่ที่หกขีดเห็นไหมครับเราดูบนตารางได้เลยนะขวามือนับไปเลยข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมครับหกขีด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบก็คือสิบขีดเลขสิบเป็นตัวเลขนะครับที่บอกเราว่า ถ้าเลยตรงนั้นไปอ่ะก็เป็นสิบขีดสิบเอ็ดอะไรอย่างนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เรานะครับจะต้องหามุมเก้าสิบยิงนะฮะ เนี่ยมุมแมลงองศามันกว้างนะครับดูดิ ตรงนี้นะครับผมตั้งองศาไว้หกแล้วก็ลบกับลมอีกสี่นะแล้วก็ยิงเต็มร้อยนะครับเพราะว่าลมมาทางเราต้องยิงแรงหน่อยๆเพราะว่าเนี่ยครับเวลาเราเล่นต่อสู้เนี่ยไม่รู้เป็นไรนะ มันจะมันจะไม่เหมือนกันนะ ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้ศัตรูอยู่ที่หกขีดเหมือนเดิมเนาะเวลาเรายิงเสร็จเนี่ยเราต้องรีบตั้งองศากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เรารู้จุดนะครับว่าศัตรูอยู่ไหนนะครับเนี่ยหกก็คือแปดสิบสี่องศานะ ตอนนี้ลม หนึ่งจุดเจ็ด ตั้งเป็นสองไปเลยนะครับ แล้วยิงเบาๆนะครับยิงตามลมก็ได้แบบเก้าสิบเจ็ดอย่างเงี้ยเศษลมอ่ะเห็นไหมคือเดี๋ยวจะนึกออกเองแหละว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเห็นปะมันก็ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะเราก็ยิงเก้าสิบเจ็ดเข้าใจไหม เขาเรียกว่ายิงตามเศษลมนะครับ หรือไม่งั้นจะยิงเก้าสิบห้าก็ได้นะยังไงมันก็โดนนะครับเมื่อกี้อ่ะเพราะว่าเรากดองศาไปกดองกดองศากับลมเนี่ยมันเยอะไปนะฮะ อ่ะตั้งแปดสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ กดองศาไปสามนะครับหนึ่ง สอง สามทีนี้ สามจุดสอง เนี่ยถ้าลมมันไม่เยอะเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ เราก็ยิงยิงเท่าเดิมก็ได้นะ เนี่ยนะครับ ถ้านับจากเก้าสิบห้าไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไง ถ้านับจากเก้าสิบห้าลงมาถึงเก้าสิบก็จะกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งงไหมงงนะครับผมว่าเพื่อนๆงงเพราะว่า <laughs> ไอแรงยิงที่มันจะต้องเพิ่มเนี่ยมันจะมีแบบ มีเพิ่มกับมีลดนะ <laughs> พอพอไม่อธิบายแล้วเดี๋ยว อ่ะ เอามันยิงองศากูเสีย <laughs> สากูเสียแล้วมึงตาย อ่ะตรงนี้ผมเดาแรงยิงเอานะครับเพราะว่า มันดึงองศาไปไม่ได้ <laughs> ไม่โดนด้วย คือเข้าใจไหมครับว่าองศามันสุดอ่ะ มันดึงมันดึงมันดึงขึ้นไม่ได้ลมมันลมมันมาทางเราสี่เอ้ยลมมันไปทางมันสี่นะฮะเราต้องดึงองศาขึ้นไงแต่ว่าองศาเราเนี่ยมันสุดนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่นะ หกนะครับดึงองศาขึ้นอ้าวมันดึงไม่ได้อีกแล้วเราต้องหามุมที่มันดีๆอะหาดีๆก็ได้ ปกติก็ไม่แนะนำให้ยิงตลอดนะครับมุมก็สิบเว้นแต่ว่าเราจะได้ยิงนะ เข้าใจไหมเจอด่านที่มันเออได้ยิงมุมเก้าสิบที่มันตั้งง่ายๆค่อยยิงนะฮะถ้าเป็นด่านพวกนี้ก็ยิงธรรมดาไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเสียโอกาสในการในการยิงนะรอบเทิร์นเพราะว่า เราจะเดินบ่อยอะไรเงี้ยมันจะเสียนะเสีย แช่แข็งไปก่อนจะสู้บอทไม่ได้เว้ย ตอนนี้มันอยู่ที่เจ็ดนะครับเราก็ตั้งไปเลยแปดสิบสามเห็นไหมครับลบองศาอีกหนึ่งเนี่ยลมมาทางเราหนึ่งลบองศาหนึ่ง ลบกับศัตรูอีก ก็เหลือแปดสิบสองนะครับ ยิงไปสัก นี่แหละ เนี่ยจุดสามก็คือสามเห็นไหมครับนับตั้งแต่เก้าสิบห้าไปก็คือสาม เนี่ย คือเอาแรงยิงมาลบกับเศษลมนะครับ เนาะ เนี่ยเราตั้งองศาเหมือนเดิมนะครับง่ายๆถ้าศัตรูแบบทำอะไรไม่ได้เราก็ เอาองศาที่เราลบกับลมไปเมื่อกี้นะครับกลับมาตั้งเป็นเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราค่อยลบกับลมอีกใหม่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราจะได้เปรียบแล้วว่าสองว่าเปรียบ ว่าสองว่าแปดเปลี่ยน กันน้ำมันตรงนี้องศาคือแบบว่า นี่ไงกูว่าแล้วเลยหน่อยๆนึงนี่ครับเพราะว่า ดึงองศาขึ้นไม่ได้นะครับลมมันไปทางศัตรูอ่ะสี่เงี้ยเราเอ้ยสามจุดแปดเงี้ยเราดึงองศาได้แค่สองหรือสามนะเมื่อกี้แล้วจุดแปดเนี่ย เราก็ต้องมาลดแรงยิงเมื่อกี้ลดลงไปแค่เก้าสิบสี่เห็นไหมเขาเรียกว่ายิงเก้าสิบสี่นะครับตรงนั้นอ่ะ อ่ะตรงนี้นะครับง่ายๆ เจ็ดลบขึ้นสองนะครับหนึ่ง สองก็เป็นแปดสิบห้า ปั๊บ ใส่พาวลงไปด้วยตรงนี้ยิงเก้าสิบห้าก็ได้นะ ปึ๊บนี่นะครับ แบบไม่มีเศษลมไม่มีเศษแรงยิง ปาบนี่ครับ เป๊ะๆเห็นไหมเก้าสิบห้านะลองไปยิงกันนะเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเนี่ย เดี๋ยวก็จะรู้เองจะรู้มือเองแหละนะลองไปฝึกกันดู เนี่ยมันยิงองศาเราเสียใช่ไหม เราต้องหาอีกแล้ว เนี่ยเราต้องหา เราก็ต้องตั้งให้เป็นเหมือนเดิมตอนนี้มันอยู่ระหว่างหกกับเจ็ดเอาแล้วอยู่ระหว่างหกกับเจ็ดอย่างที่บอกนะครับว่า งั้นเราก็เอาเจ็ดเป็นตัวตั้งเพื่อที่จะได้ยิงถึงนะตอนนี้ลมไม่มีนะ เราก็ยิงเก้าสิบห้านะครับ หรือเก้าสิบสี่นะครับเพราะว่ามันอยู่ระหว่าง อ่า หกกับเจ็ดเนี่ย เนี่ยเราลบแรงยิงเห็นไหมมันก็ มันก็จะโดนนะครับ มันมันมันสามารถทำได้อะนะมันต้องรู้อ่ะมันต้องรู้ผม ผมโอ้โห นะก็ลงไปหลายคลิปนะครับการยิงมุมเก้าสิบเนี่ยมันมันต้องไปฝึกพอเรารู้มือเราก็จะรู้เลยนะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้พื้นฐานบ้างแล้วแหละผมว่านะ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย <laughs> เราต้องมาเล่นด้วยกันแล้วแหละก็ต้องให้บอกแล้วแหละว่าเฮ้ยพี่ ผม สร้างด่านแล้วมาเล่นด้วยกันอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะมันมันเคยแบบมีคนโทรมาเลยนะโทรมาถามเลยนะครับว่า จะทำยังไงดีนะฮะโทรคุยแบบไปเล่นแล้วโทรมาถามเลยว่าพี่ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมต้องลบเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ให้เขายิงเลยนะฮะเขาก็ยิงโดนนะคือบอกไปในทางทางการโทรอ่ะเออนะครับแปลกดีนะ <laughs> แล้วผมก็เดาได้แม่นด้วยนะว่าเออมันยังไงยังไงนะฮะ แต่บางทีก็พลาดนะครับเพราะว่าเขาบอกบางทีมันอยู่ระหว่างขีดไง คือแบบอยู่ระหว่างอ่ะไม่ได้อยู่ตรงขีดอ่ะเออศัตรูถ้าอยู่ไม่ตรงขีดเนี่ยเราก็อาจจะยิงไม่โดนได้นะครับโอเคเนาะก็ฝากไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับผม